โอเค ไปด่าน4กัน
นึงขอมอนก่อน ไปเลยเหรอ
ลุยเลย
ลงผีสามอ่ะผมอยากลงมากเลยผีสามเนี่ย
โอ้ย แบบใหม่นะครับ เป็นบอ
ไปลงก็ได้ผมไม่ว่าหรอก
สงูสีแดง ดูฉากหลังสิ
เฮียมาอีกแล้ว มาไม่ถามสุขภาพกูเลยเฮีย โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะมากนะครับ นี่ไงโห
โอ้ยเฮียบอสเกิดแล้วอะไรวะ
โคตรโหด
โอ้โหมึงรีบไปไหนเนี่ยบอส
โคตรน่ากลัวเลย
เอเค
โอ้ย ลูกน้องมันก็เยอะเหลือเกินนะครับ โอ้ยตาย
บอสนี่ไม่เฮียมอโล่เลย โอ้โหสุดยอด
อย่าพ่นไฟนะ <laughs> โอ้ยพ่นพายุสีแดงด้วย นี่มันงูหรืออะไรเนี่ย
ขอเอ็กหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวผมชมฮะ
เฮ้ยรอตายก่อน
ครับครับ เดี๋ยวชมให้แล้วกัน
โอ้ยพ่นลูกไฟด้วย
เฮ้ยทำไมมันวิ่งหนืดวะ
โอ้ย
โอ้วิ่งคนหนืด
เออจังเลย แล้วอ่ะพ่นพายุแล้วเว้ย <laughs> เอาแม่งพุ่งมาทางนี้ด้วย ชิบหาย ปล่อยลูกไฟนะครับ ต้องดูที่พื้นนะครับ รูปร่างมันไม่ค่อยคล้ายงูเลยครับ คล้ายมังกรมากกว่า เฮ้ย นับเวลาถอยหลังคืออะไรวะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะนั้น ต้องยิงรังมันเหรอ
ไข่มันยิงไข่มัน
อ๋อ
รังไข่มันอะ
เอ้ย ลูกมัน โอเค ถ้าเกิดยิงไม่ทันนี้มันจะเป็นไร
แต่ปล่อยก็ได้ ถ้าเราไม่ยิงมันมันนี่จะปล่อยมันออกมา
ปล่อยอะไรนะ
เนี่ยปล่อยลูกน้องเห็นไหม ลูกน้องมันระเบิด เปิดได้ เข้ามาระเบิดเราเลย
ดีนะไม่เพิ่มเลือดเหมือนบอสมังกร <laughs> ตายซะ เอาลูกมัน เรียบร้อยครับ ว้า ลงทะเลเพลิงไป ลงลาวาไป เออ <laughs> เอ้า มีตายอีก ตายได้ไงเนี่ย ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me.